I'm a big, big girl in a big, big world. It's not a big, big thing if you leave me, but I
จอย หันมานี่ดิ เมื่อคืนนะถามจริงทำไมต้องไปกัน3 คนด้วยวะกับผู้ชาย3 คนน่ะ ไปยุ่งกับมันทำไมวะพวกไอ้บอยแล้วก็พวกไอ้แบงค์แล้วก็ ไอ้ต้นน่ะ3 คนน่ะไอ้บอยไอ้แบงค์ไอ้ต้นน่ะทำไมต้องทำแบบนี้ด้วยวะ
อะไร
3 คนน่ะที่ไปกับมันน่ะโรงแรมมาตรงแยกซ้ายอ่ะ
อีกเรื่องนะ
โรงแรมอ่ะตรงแยกซ้ายอ่ะที่แยกซ้ายไปอ่ะแล้วมีวงเวียนอยู่แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปอ่ะเป็นโรงแรมสีแดงๆอ่ะ ที่มีพนักงานผู้ชาย2 คนแล้วก็ผู้หญิง3 คนที่มันยืนโบกรถอยู่หน้าโรงแรมอ่ะ
อันจะเป็นปลื้อเดียว
เข้าไปทำอะไรหนูเข้าไปทำอะไร
จะเป็นได้มากมาย
อ้าวก็เมื่อคืนพี่ฝันหนูเข้าไปทำอะไร
บาเป้กูเลย
วันนี้เป็นวันเกิดของน้องเก่งสโมกนะครับพวกเราก็
ชิงหมาเกิด
ฮะชิงหมาเกิด
มันชิงหมาเกิด
เราก็กำลังจะมาเซอร์ไพรส์กันซื้อ iPhone ให้มันเพราะโทรศัพท์เครื่องเก่าแม่งรวนที่เป่ง
รวนอะไร เมื่อเวลามันสไลด์อะเวลามันจะให้หนูยืมหนูยังไม่กล้ายืมของมันเลย ไอ้เหี้ย
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดครับผมคุณเก่งสโมกรับของขวัญจากน้องจอยพัทลุงด้วยครับ
ไหนโฟน
ไอ้เหี้ยหวังเกินไปแล้วพี่ โอ้ย มากูซ่อมกระเป๋าให้
เป็นเคเลย เห็นไหม โอ้
กินเดี๋ยวเนี่ยหิวหิวเนี่ย โอ้ช็อกโกแลตอะไร ดูดิ
ทั้งปีเลยเค
ไหนดูไหนนี่
อร่อยแล้วเนี่ย
เอาแกะเร็วๆเข้าไอ้เหี้ยมันช้าโอ้โห
เคสเหรอ
เออ เบื่อ
เครื่องใหม่
เหี้ยกูกลัวมึงจะเป็นบาดทะยักตายเว้ย
ถ้าถามว่าเจ้าชู้ไหมอ่ะกูตอบเลยว่าเจ้าชู้มาก แต่กูหยุดได้ เพราะคนที่อยู่ข้างๆกูมีค่าเกินกว่าที่กูจะนอกใจเขาไง
ยกแก้วขึ้นมามามาสาดมันลงคอถึงไม่พอพอพอกับความรักห่วยแตกเทเซเทยกขึ้นเทเทเทดื่มจนเซเซเซทุกวันไม่แปลกเจอแต่คนไม่รักดีไม่ใช่พี่แต่ก็ยังมาหลอกอย่าตีเนียน เธอเรียนจากไหน
อยากเธอน่ารักกว่านี้ได้ไหม อย่าทำเป็นเหมือนว่าใจตรงกัน I'm a big, big girl in a big, big world. It's not a big, big thing if you leave me, but I
ให้รู้ฉันคิดกับเธออย่างไร บอกกับหัวใจ ว่าฉันรักเธอ